ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาชม อ่าบรรยากาศ อ่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับพี่น้อง ครับบ้านๆชีวิตบ้านๆเฮาพี่น้อง หาอยู่หากินทำมาหากินครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ ไปชมกันเลยครับ ครับครับหลังจากพายุเข้าครับพี่น้องครับก็มีฝนตกมาก็ได้ดำไร่ดำนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สไตล์คนบ้านๆครับพี่น้อง เฮ็ดอยากเฮ็ดกินดำไร่ดำนา ครับ หน้า หน้านี่ก็ดำไร่ดำนาก็เริ่มลงมือดำครับ หลังจากหว่านไปแล้วก็บ่เกิดน้ำท่วมครับพี่น้องครับ ก็เลย ได้ดำเอาครับพี่น้องครับ พอดีบังเอิญตกกาไว้ครับพี่น้อง ก็เลย อ่าได้ดกกาดำนาครับพี่น้องหลังจากทิม ช่วงไป ฝนทิมช่วงไปเดือนเดือนกว่าๆครับพี่น้อง อ่า กาก็เกือบตายเบิดครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่า ฝนบ่ตกมาครับพี่น้องครับ ครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ